บ่ใหญ่ สวัสดีค่ะพี่น้อง บ่ใหญ่อีกแล้วฮวกยายแดงนี่ เป็นอีหยังคือเป็นจังซี่นี่แม่ มันเป็นจักมื้อแล้วนี่ เป็น 10 มื้อแล้ว นี่ ตัวซ้ำนี่คือเก่าอีกแล้วนี่ มันเป็นจังได๋ มันเบิดเวลาเพาะแล้วบ่ แต่ว่าไข่นี่น้อย แต่ว่าแตกเป็นเบิดสุดเม็ดคือใดบ่นี่ ได้โตฮวกหลายกว่าสุดไข่หลายๆ เลย แต่หัวปีนะไข่บักหลาย แต่ว่าแตกนิดหน่อย แต่ว่าสุดนี้นี่ไข่นิดหน่อย แต่ว่าสงสัยแตกเบิดว่าได้หลายนี่ ได้หลายกว่าแต่หัวปีพุ้น แต่ว่าย่านแต่บ่ใหญ่อีกอยู่นี่ ฮวกยายแดงนี่ นี่ ตัวนี้หน่อยหนึ่ง เป็น 10 มื้อแล้ว เป็นคือสุดบางยานี่คือกัน เป็นจังซี่ เอาตัวนี้น้อยลงไปใส่บ่อดิน เบิดเลย บ่เห็นหยัง จะแม่นตายเบิด ยังแม่นตายเบิดอยู่ บ่เห็นใหญ่ขึ้นเลย แต่ว่าอาหารไข่ซุมื้อ มันเพิ่นบ่เห็นฮวกเลยว่ายัง ถ้าเบิ่งสุดนี้ยายแดงสิใส่กระสังได้นี่ สิบ่ลงบ่อดินลองเบิ่ง ใหญ่บ่ใหญ่ก็ลองเบิ่งอีกกัน เอาไปดินมันก็ยังบ่ตายเบิดจั่งเด้ สุดนี้สิลองเอาใส่นี่ได้เลยนี่ บ่ออกจากบ่อนี่เลย หลายอยู่เด้ค่ะ ถ้าแม่นใหญ่นี่ โอ้ย พอเลยนี่นะ เฮ็ดพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะ 2 เดือน 3 เดือนแล้วสิเอาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์จัก 1,000 โตยังบ่ได้อยู่ แม่พันธุ์ก็ต้องว่า 80 คู่ ว่าอยากได้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไว้ถ้าปีหน้าจัก 1,000 โตว่าซั่น ยังบ่ได้เลยนี่ ได้พอ 500 ไปพุ้นนี่ ชุดนี้นี่ออกหลายนี่ ฮวกน้อยนี่ แต่ว่ามันสิใหญ่บ่นี่ ย่านแต่บ่ใหญ่แล้วนี่ ตัวนี้น้อยหนึ่ง เป็น 10 มื้อแล้ว แต่ว่าหลายอยู่พี่น้อง ถ้ามันใหญ่เบิดนี่ โอ้ย พอชุดเดียวนี่ก็ได้ แต่ว่ามันคือบ่ใหญ่นี่ เฮ็ดจั่งใดมันค่อยสิใหญ่นี่ อาหารก็บ่ได้เกลี่ยสองคาบเนาะ ยาก ยามมื้อแลงก็บ่ได้มาเอาเกลี่ย คันมาแต่เฮ็ดงานก็มาฮอดนาก็จนว่าเดิกลืมบัดนี้ ลืมอีก อันตะเว็นก็บ่ได้มา ลางมื้อก็บ่ได้มานาก็ได้ ยามมื้อแลงก็ได้ ก็เลยกลายเป็นหลังคือได้บ่จัก ต้องสิได้พยายามเกลี่ยมื้อละหลายๆ รอบ แต่ว่าอาหารก็ให้หลายอยู่เด้ มันคือบ่ใหญ่ มันเป็นอีหยังพี่น้อง โตส่ำนี่ล่ะนี่ แต่ว่าหลาย เพาะมานี่ว่าแม่นชุดนี่ล่ะหลายกว่าหมู่นี่ เอาเพาะ 20 คู่ โอ้ 40 คู่ ยังเหลืออีกอยู่ มื้ออื่นสิเพาะอีกเนี่ย แบ่งไว้ว่ามันเอาลงหลายมันบ่ไข่ดีบ่ว่าซั่น แต่ว่าไข่นี่น้อยหนึ่ง ว่าแม่นน้อยอีหลี 40 คู่ก็ได้ เฮ็ดบ่อละสอง เฮ็ดบ่อละ 20 คู่ มื้อนี้เอามาถอนกัน ยังบ่อเดียว บ่อนั้นสิเพาะอีก เพราะว่าบ่ได้เอาลงเบิด ยัง 40 คู่ มี 80 คู่ เอาลง 40 มื้อนั้นเหลืออีก 40 แต่ว่าชุดนี้สิเลี้ยงใส่นี่เลย นี่สิบ่ลงบ่อดิน มันตายคือมันจั่งใดสิได้ลูก คือมันงูมันเงี้ยวกินงูก็ยังเข้าดี จักปลาเข็งจักปลาหยังบ่ฮวกก็ซาซายเข้ามา อีกะปู จักเข้ามาได้จั่งใด มื้อเช้านี่ก็อีปูตัวหนึ่งในนี่ จักมันเข้ามาได้จั่งใดบ่นี่ อีปูน้อยแหมพี่น้อง เห็นตัวหนึ่งแหม มันปีนเข้ามาได้จั่งใดนี่ก็สั่งคักๆ ขย่างคักๆ เพราะมันโตก็เป็นใหญ่เติบ แต่ที่จริงมันต้องรุ่นตัวใหญ่พี่แม่นี่ค่ะ มันสิใหญ่นี่ แต่ว่านี่มันตัวน้อยหลายนี่ มันสิใหญ่บ่คะ ที่เป็นจั่งซี้ของยายแดงนี่ นี่ หลายอยู่พี่น้องค่ะ มันโอ้ ขอใหญ่อีกจักชุดนี่ก็พอนี่นะ พ่อแม่พันธุ์นะ ย่านได้ไปซื้อเขาอยู่ คันบ่ได้นี่ เฮ็ดได้จักพันไว้เฉพาะขายปีหน้า เพาะฮวกขายปีหน้า ปีนี้มีแต่คนมาถามซื้อฮวก ซื้อกบน้อยก็ได้ แต่ว่าบ่มีขาย แต่เจ้าของเอาก็บ่พอนี่ เฮ็ดได้จักพันโตพันคู่พุ้นนะ มันสิได้บ่นี่ สิเฮ็ดฮวกขายกับเพิ่นว่าซั่น บ่คือเฮ็ดหยังก็ได้ เข้าปีที่สองแล้ว จักปีค่อยสิได้สำเร็จคือหมู่นี่ ตอนนี้กันเด้อค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ